สวัสดีครับกลับมาพบกับสปอยนิยายคดีฆาตกรรมนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของบ้านวิกลคนประหลาด อี พี ที่เก้านะครับเหลืออีกแค่ อี พี เดียวเนี่ยก็จะถึงตอนจบแล้วนะโดยที่วันนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือ อี พี ก่อนจะถึง อี พี อวสานนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวใน อี พี นี้นะมันต้องบอกเลยนะครับว่าเข้มข้นและน่าติดตามเหมือนกับทุกๆ อี พี อย่างแน่นอนเลยทีเดียวแต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปในวันนี้กันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับใครยังไม่ได้กดปุ่มติดตามมาจนถึง อี พี นี้เนี่ยก็ช่วยกันกดปุ่มติดตามให้กับ Diamond ด้วยนะครับและเดี๋ยวเรื่องราวใน อี พี นี้จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันใน อี พี นี้ได้เลยครับเรื่องราวจาก อี พี ที่แล้วนะครับก็คือว่าทั้งสองคนนะทั้งอุเกสึแล้วก็ยูกิเนี่ยไปเจอแม่ของยูกินะครับโดยที่แม่ของยูกิเนี่ยเธอมีชื่อว่าคาตาบุจิโยชิเอะหลังจากที่พ่อของยูกินะครับได้เสียชีวิตไปโยชิเอะคนนี้เนี่ยก็ได้แต่งงานใหม่นะครับแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ไซตามะหลังจากการแต่งงานใหม่ไปได้ไม่นานเนี่ยเธอก็ได้เลิกรากับสามีคนใหม่นะครับแล้วก็ได้มาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆในเมืองโตเกียวเมืองเดียวกับที่ยูกิอยู่ในตอนนี้นั่นเองทั้งคู่นะครับจึงได้เดินทางไปหาโยชิเอะหรือว่าแม่ของยูกินะครับที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้นี่เองด้านในนะครับเป็นห้องเล็กๆแล้วก็มีรูปครอบครัวที่มีพ่อแม่ยูกิยูกิและอายาโนะพี่สาวของเธอนะครับตั้งเอาไว้อยู่ท่าทางของแม่ยูกิในวันนั้นนะครับเธอดูกระอักกระอ่วนใจราวกับว่าไม่อยากจะเรียกมาเล่าให้กับยูกิฟังในวันนี้เลยแต่เธอจำใจจะต้องเล่าความจริงทั้งหมดให้กับยูกิฟังนะครับซึ่งเธอได้บอกนะครับว่าจริงๆแล้วพ่อแม่และก็อายาโนะพี่สาวของเธอเนี่ยตั้งใจจะเก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้เป็นความลับตั้งใจจะไม่ให้ยูกินะครับรับรู้เรื่องนี้อย่างเด็ดขาดแต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ตัดสินใจจะเล่าให้กับยูกิฟังโยชิเอะนะครับได้หยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาโดยที่จดหมายฉบับนั้นนะครับเป็นจดหมายที่ส่งมาจากเคตะเคตะคนนี้เนี่ยก็คือสามีของอายาโนะพี่สาวของยูกินั่นเองนะครับด้านในของจดหมายเนี่ยเป็นกระดาษนะครับหลายแผ่นเลยทีเดียวโดยที่ทุกๆแผ่นเนี่ยมีตัวหนังสือยาวพรืดเป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวคาตาบุจิและความลับทั้งหมดนะครับส่งมาให้กับโยชิเอะวันก่อนหน้าที่จะโทรไปเรียกยูกิมาพบนั่นเองโดยเนื้อหาในใจความนะครับเคตะเนี่ยเขาได้เขียนมาถึงว่าเขาเนี่ยได้เล่าเรื่องราวนะครับย้อนกลับไปในช่วงก่อนที่เขาเนี่ยจะได้รู้จักกับอายาโนะเคตะนะครับได้รู้จักกับอายาโนะในช่วงตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมปลายซึ่งตอนที่เขาเรียนอยู่นั่นเองนะเขามักจะโดนเพื่อนๆเนี่ยกลั่นแกล้งที่โรงเรียนอยู่เป็นประจำเลยจนทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปโรงเรียนนะครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่เขาเนี่ยโดนแกล้งหนักมากๆนะด้วยการเอาน้ำเนี่ยราดจนเปียกโต๊ะไปหมดเลยและในตอนที่เขาเนี่ยกำลังเช็ดโต๊ะให้สะอาดอยู่นั่นเองเพื่อนๆในห้องต่างก็หัวเราะเยาะเขานะมีเพียงผู้หญิงคนเดียวที่เข้าไปช่วยเขาเช็ดโต๊ะนะครับเธอคนนั้นก็คืออายาโนะนั่นเองนะครับหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิของตอนมัธยมปีที่ห้านะครับเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับอายาโนะและทั้งคู่ก็ได้คบหากันนะครับเรื่องราวก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปด้วยดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีเรื่องราวบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าเอะใจและเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับนั่นก็คือตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่คบกันนั่นเองเนี่ยมันมักจะมีเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับอายาโนะนะอายาโนะเนี่ยมักจะชอบทำตัวแปลกๆทำตัวประหลาดๆนะนั่นก็คือทุกเย็นหลังกลับบ้านเลิกเรียนเนี่ยตามปกติแล้วเด็กมัธยมเนี่ยจะต้องไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนไปเที่ยวกับแฟนหรือไปไหนต่อไหนนะแต่อายาโนะเนี่ยมักจะขึ้นรถที่มารับเธอนะครับแล้วก็ตรงกลับบ้านทันทีหลังจากนั้นเธอก็จะขาดการติดต่อจากเคตะไปเลยจนกระทั่งถึงเช้าวันรุ่งขึ้นที่ทั้งคู่มาเจอกันที่โรงเรียนนะครับแถมอายาโนะเนี่ยยังไม่เคยเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับครอบครัวของเธอให้กับเคตะฟังเลยแม้กระทั่งประวัติความเป็นมาของเธอว่าเกิดที่ไหนอะไรยังไงเคตะก็ไม่รู้นะครับแถมที่สำคัญเนี่ยเคตะยังไม่รู้อีกนะครับว่าบ้านของอายาโนะเนี่ยอยู่ที่ไหนซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลยถูกไหมครับอย่างน้อยการที่เราคบหากันเป็นแฟนเนี่ยมันก็จะต้องรู้เรื่องราวมากกว่านี้นะมากกว่าการที่เป็นเพื่อนกันซะอีกแต่นี่เคตะไม่รู้เรื่องราวอะไรของอายาโนะเลยแม้แต่น้อยเขารู้สึกว่าอายาโนะเนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่เลยทีเดียวซึ่งเขาไม่สามารถเจาะเข้าไปภายในกำแพงที่อายาโนะเนี่ยตั้งเอาไว้ได้เลยจนกระทั่งฤดูหนาวของปีสุดท้ายของการเรียนมัธยมที่โรงเรียนนะครับจู่ๆอายาโนะเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเรียกเคตะไปคุยนะแล้วก็ได้บอกว่าเธอจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นความลับของตระกูลเธอเนี่ยให้กับเคตะฟังนั่นก็คือเรื่องราวของพิธีบวงสรวงมือซ้ายนั่นเองหลังจากอ่านจดหมายของเคตะมาจนถึงตรงนี้นะครับจู่ๆโยชิเอะแม่ของยูกิเนี่ยก็ได้ขัดจังหวะขึ้นมาเธอเนี่ยเดินไปเอากล่องใบเล็กๆใบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกล่องที่เก่ามากๆเลยมาเปิดให้กับยูกินะด้านในเนี่ยมีกระดาษเก่าที่เก่าพอๆกับกล่องใบนี้เลยโดยที่ในกระดาษแผ่นนั้นเนี่ยก็มีการเขียนตัวหนังสือเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับโยชิเอะเนี่ยเธอได้เล่าให้กับยูกิฟังนะครับว่าเธอได้กล่องพร้อมกับกระดาษใบนี้เนี่ยมาเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังจะแต่งงานกับพ่อของยูกิพอดีนะครับโดยที่ในวันนั้นเนี่ยเธอได้ไปฝากเนื้อฝากตัวกับปู่ของยูกิหรือว่าพ่อของสามีเธอนั่นเองนะซึ่งคุณปู่ของยูกิเนี่ยก็ได้เอาสิ่งนี้ให้กับแม่ของยูกิมานะครับแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวความสยองเกี่ยวกับพิธีบวงสรวงให้กับแม่ของยูกิฟังนะว่าพิธีบวงสรวงมือซ้ายนี่เนี่ยมันคือคำสาปที่ส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นของตระกูลคาตาบุจิมาอย่างยาวนานแล้วคุณปู่ก็ได้เล่าให้กับแม่ของยูกิฟังอีกว่าย้อนกลับไปในอดีตนะเมื่อก่อนเนี่ยตระกูลคาตาบูจิเป็นตระกูลที่โด่งดังมากๆทำธุรกิจหลากหลายอย่างมากจนทำให้มีทรัพย์สินเงินทองอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวพูดง่ายๆว่าร่ำรวยมหาศาลนั่นเองซึ่งคนที่ทำให้ตระกูลคาตาบูจิโด่งดังแล้วก็เป็นที่เลื่องลือแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือคาตาบูจิคาเอนะครับซึ่งเป็นผู้นำตระกูลในช่วงเวลานั้นในช่วงตั้งแต่ประมาณปี หนึ่ง งแปดเก้าเก้า จนถึงปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นั่นเองนะครับเขาเนี่ยมีนิสัยกล้าได้กล้าเสียบริหารธุรกิจเก่งแถมยังมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีพูดง่ายๆคือเขาเนี่ยเก่งรอบด้านเลยทีเดียวนะครับนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในตระกูลแต่พอเขาอายุได้ห้าสิบปีนะร่างกายเขาเริ่มที่จะป่วยออดๆแอดๆและเขาจึงมองหาผู้มาสืบสกุลแทนเขาซึ่งนั่นก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็ต้องเป็นลูกของเขานั่นเองซึ่งคาเอนะครับเขาเนี่ยมีลูกทั้งหมดสามคนนะคนแรกเป็นลูกชายนะครับชื่อโซอิจิโร่ส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือชิซึรุเป็นลูกสาวนะครับแล้วคนที่สามเนี่ยก็คือเซคิจิเป็นลูกชายโดยที่โซอิจิโร่นะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับชิซึรุน้องสาวเขาเป็นอย่างมากเขาสนิทถึงขั้นที่ว่าแม้กระทั่งโตแล้วนะครับเขาก็ยังเล่นกุ๊กกิ๊กกับชิซึรุเหมือนกับตอนเด็กๆไม่มีผิดเลยส่วนเซคิจิเนี่ยเขามีนิสัยร่าเริงเก่งฉลาดเข้ากับผู้คนได้ดีผิดกับโซอิจิโร่อย่างลิบลับเลยทีเดียวคนในตระกูลเนี่ยต่างมองกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่เหมาะสมจะเป็นผู้สืบสกุลตัวจริงของตระกูลคาตาบูจิต่อจากคาเอนั่นเองแต่สุดท้ายเนี่ยคาเอก็ได้ให้ตำแหน่งนี้นะครับกับโซอิจิโร่ไปเหตุผลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเซเซคิจิเนี่ยเป็นคนเดียวของลูกทั้งสามคนนะครับที่เกิดจากสาวรับใช้ของบ้านพูดง่ายๆก็คือเขาเนี่ยเป็นลูกเมียน้อยนั่นเองนะครับคาเอเนี่ยรู้อยู่แก่ใจว่าเซคิจิเนี่ยเก่งที่สุดเหมาะสมจะเป็นผู้สืบทอดที่สุดก็จริงแต่เขาเนี่ยก็กลัวว่าถ้าเอาลูกเมียน้อยนะครับขึ้นมาเป็นผู้บริหารหรือว่าขึ้นมาเป็นจุดสูงสุดของตระกูลเนี่ยจะต้องเป็นจุดด่างพร้อยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเอาไปพูดเสียหายหายหรือเอาไปนินทากันได้เขาจึงจำใจนะครับที่จะต้องให้โซอิจิโร่คนที่ไม่ค่อยเก่งเนี่ยแต่เป็นลูกคนโตนะครับมาเป็นหัวหน้าตระกูลแทนซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้เหตุการณ์เป็นอย่างนั้นอย่างเดียวนะเขาก็แอบวางแผนลับๆว่าเขาตั้งใจจะให้โซอิจิโร่เนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลก็จริงแต่จะให้เซคิจินะครับแอบบริหารอยู่เบื้องหลังพูดได้ง่ายเนี่ยก็คือให้โซอิจิโร่เนี่ยเป็นหัวหน้าตระกูลแค่ในนามแต่จะให้เซคิจิเนี่ยเป็นคนบริหารตัวจริงนั่นเองแต่เหตุการณ์ก็กลับตาลปัตรนะครับเพราะว่าเซคิจิเนี่ยรู้สึกเหมือนโดนตอกหน้านะว่าเป็นไอ้ลูกเมียน้อยนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเอ๊ะไอ้การทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการหยามเขาเพราะถ้าจะให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าก็ให้ขึ้นมาเป็นเลยแต่ให้เขาขึ้นมาเป็นในนามแบบนี้เนี่ยเขาไม่ยอมนะครับเขาตัดสินใจที่จะปฏิเสธข้อเสนอนี้นะแล้วก็ออกจากตระกูลคาตาบูจิไปแยกไปใช้ชีวิตสันโดษนะครับหลังจากออกมาจากตระกูลนะครับเซคิจิเนี่ยก็ได้ตั้งธุรกิจของตัวเองขึ้นมาจากศูนย์นะโดยที่เขาเนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจทั้งหมดด้วยตัวของเขาคนเดียวธุรกิจของเขาเนี่ยเติบโตอย่างเร็วมากๆเลยนะด้วยฝีมือของเขาประกอบกับโชคที่ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับทำให้เศรษฐกิจในช่วงเวลานั้นเนี่ยเติบโตรวดเร็วเป็นอย่างมากทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้แต่งงานตอนช่วงอายุ ยี่สิบสอง ปีทำให้ตระกูลคาตาบูจิเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองสายนะครับสายหลักก็คือนำโดยโซอิจิโร่พี่ชายคนโต ส่วนสายรองลงมาก็คือสายที่มีหัวหน้าตระกูลเป็นเซคิจินั่นเองนะครับ กลับมาที่เรื่องราวของสาขาหลักที่มีโซอิจิโร่นะครับเป็นหัวหน้าตระกูล ในช่วงเวลานั้นนะครับคาเอเนี่ยไม่ยอมวางมือนะหลังจากที่เซคิจิเนี่ยออกไปจากตระกูล เขาเนี่ยกลัวว่าโซอิจิโร่จะดูแลธุรกิจกับตระกูลของตัวเองไม่ไหวนะจึงต้องวางแผนอยู่เบื้องหลังโดยให้โซอิจิโร่เนี่ยออกหน้าแทนเหมือนเดิมตามที่เขาได้วางแผนเอาไว้นะครับ ซึ่งโซอิจิโร่เองเนี่ยก็ไม่พอใจเหมือนกันนะเขารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เดินตามหลังพ่อไม่มีปัญญาจะดูแลธุรกิจได้ด้วยตัวของเขาเอง เขาจึงได้ตัดสินใจนะครับไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีความสามารถมากพอจะดูแลธุรกิจจนสุดท้ายนะครับเขาก็สามารถเอาชนะใจพ่ออย่างคาเอได้คาเอเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้โซอิจิโร่เนี่ยน่าจะเหมาะในการที่จะดูแลธุรกิจของครอบครัวน่าจะได้แล้ว เขาจึงได้เริ่มวางใจ เพียงแต่ว่าโซอิจิโร่เนี่ยมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือเขาเนี่ยยังไม่มีคู่ครองนะครับ ซึ่งโซอิจิโร่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีอายุ ยี่สิบสี่ แล้ว แต่ที่น่าแปลกก็คือเขาไม่เคยมีแฟนแล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวผู้หญิงแม้แต่ครั้งเดียวนะครับคาเอด้วยความเป็นห่วงนะกลัวว่าถ้าตัวเองจากไปแล้วเนี่ยแล้วลูกยังหาผู้สืบสกุลมาไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยมันจะยุ่งเอา เขาจึงได้ตัดสินใจหาผู้หญิงที่น่าจะเหมาะสมที่สุดกับโซอิจิโร่ให้ เธอคนนั้นนะครับมีชื่อว่าอูชิโอะ อูชิโอะเนี่ยเป็นสาวรับใช้ที่มาทำงานที่คฤหาสน์หลังนี้ของตระกูลคาตาบุจิตั้งแต่อายุ สิบสอง นะครับ เธอเนี่ยเป็นคนฉลาดขยันขันแข็งเป็นคนเก่งเลยทีเดียวแหละ แถมยังมีอัธยาศัยดีนะครับ พอเธออายุได้ประมาณ สิบหก เนี่ยคาเอจึงได้แต่งตั้งให้เธอเป็นผู้ดูแลส่วนตัวของโซอิจิโร่นะครับจนถึงปัจจุบัน แล้วทุกคนเนี่ยสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงให้คนรับใช้เนี่ยมาแต่งงานกับลูกชายของตัวเอง เหตุผลของคาเอเนี่ยก็คือว่าเขามองว่าด้วยความเก่งกาจของอูชิโอะเนี่ยน่าจะทำให้ช่วยกันดูแลธุรกิจได้ แถมไม่มีใครเนี่ยที่จะดูแลและก็รู้จักนิสัยใจคอของโซอิจิโร่ดีไปกว่าอูชิโอะแล้วที่ตามดูแลโซอิจิโร่มาตั้งแต่เด็กๆและทั้งคู่ก็ยังอายุเท่ากันอีกด้วยนั่นจึงทำให้อูชิโอะเนี่ยเป็นสาวที่มีแคนดิเดตเนี่ยตรงกันกับโซอิจิโร่ทุกอย่างนะครับจึงทำให้ทั้งคู่ได้แต่งงานกัน การแต่งงานกันของทั้งคู่เนี่ยพลิกชะตาอูชิโอะทันทีนะครับ จากเดิมที่ตัวเองเป็นสาวรับใช้ผู้ต่ำต้อยเนี่ยกลับกลายมาเป็นคุณนายที่อยู่จุดสูงสุดของตระกูลคาตาบุจิทันที เธอเนี่ยเป็นคุณนายผู้ร่ำรวยไปไหนใครก็รู้จักนะครับ และหลังการแต่งงานนี้เองนะผ่านไปไม่กี่วันนะครับคาเอเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงนะ เพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าหมดห่วงและเขาก็เลยได้จากโลกนี้ไปนะครับ ชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยตัวของโซอิจิโร่เนี่ยดูแลอูชิโอะเป็นอย่างดีเลยนะทำหน้าที่สามีที่ดีกับเธอไม่ได้มองว่าเธอเนี่ยเคยเป็นผู้รับใช้อะไรเขามาก่อนทำหน้าที่สามีที่ดีทุกอย่างเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าอูชิโอเนี่ยติดใจอยู่เรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับโซอิจิโร่ก็คือทั้งคู่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันเลยโซอิจิโร่เนี่ยมักจะบ่ายเบี่ยงอยู่ตลอดนะครับอูชิโอเนี่ยก็เลยได้สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่งงานกันแล้วทำไมทั้งคู่ถึงยังไม่เคยมีอะไรกัน และเขาเนี่ยเก็บงำความลับอะไรไว้ถึงไม่ยอมมีอะไรกับเธอ จนกระทั่งคืนนึงนะครับอูชิโอเนี่ยได้ตื่นขึ้นมากลางดึกนะแล้วก็ได้พบว่าโซอิจิโร่เนี่ยหายไปจากเตียง เธอจึงได้แกล้งทำทีเป็นหลับอยู่นะครับแล้วก็รอดูว่าโซอิจิโร่เนี่ยไปไหนมา ปรากฏว่าผ่านไปอีกประมาณเกือบชั่วโมงเลยทีเดียวโซอิจิโร่ถึงกลับมานอนที่ห้องนะครับเธอจึงได้จับตาดูในคืนวันถัดมานะครับว่าโซอิจิโร่เนี่ยหายไปไหนกันแน่ปรากฏว่าถึงช่วงเวลาประมาณเดิมเลยช่วงเวลาใกล้เคียงกับของวันก่อนหน้าเลยโซอิจิโร่เนี่ยลุกขึ้นจากเตียงเธอจึงได้แอบสะกดรอยตามโซอิจิโร่ไปนะครับแล้วปรากฏว่าเธอไปพบสิ่งที่ไม่มีใครรับได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือโซอิจิโร่เนี่ยแอบย่องเข้าไปในห้องของชิซึรุซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของเขานั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือโซอิจิโร่กับชิซึรุเนี่ยแอบคบหาชู้สาวกันนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นช่วงเวลายุคมืดของตระกูลคาตาบูจิเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าหลังจากการจากไปของคาเอนะครับธุรกิจเนี่ยก็เริ่ม drop ลงมาเรื่อยๆแถมบุคลากรที่เก่งๆภายในตระกูลนะครับก็ทยอยไปทำงานที่อื่นแทนเพราะว่าไม่ค่อยเชื่อใจในฝีมือของโซอิจิโร่นั่นเองและที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยก็คือชิซึรุนะครับกำลังตั้งท้องลูกของโซอิจิโร่พี่ชายของตัวเองแท้ๆด้วยนะครับเรื่องราวในตระกูลคาตาบูจิตอนนี้เนี่ยมันย่ำแย่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งในตอนนี้เนี่ยทุกคนในตระกูลนะครับกลัวว่าถ้าสังคมด้านนอกเนี่ยรู้ว่าชิซึรุกำลังตั้งท้องลูกของโซอิจิโร่ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของเธอนะครับมันจะต้องแย่แน่ตระกูลคาตาบูจิต้องตกต่ำจนไม่มีที่ยืนในสังคมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวพวกเขาจึงได้ปิดเรื่องราวนี้เป็นความลับนะครับแต่สุดท้ายเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ไปเข้าถึงหูคนที่ไม่ควรจะรู้เรื่องราวนี้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือเซคิจินั่นเองเซคิจิหลังจากรับรู้เรื่องราวนี้นะครับเขาไม่รอช้านะรีบบุกมายังคฤหาสน์ของตระกูลคาตาบูจิเลยแล้วก็มาชี้หน้าด่าทั้งคู่นะครับทั้งชิซุรุทั้งโซอิจิโร่อย่างทันทีเลยทีเดียวเขาเนี่ยด่าโซอิจิโร่ยกใหญ่นะครับว่าดูแลธุรกิจอะไรก็ไม่เก่งไม่พอยังเล่นชู้กับน้องสาวของตัวเองอีกแล้วก็ยุให้ทุกคนในตระกูลนะครับเลิกนับถือโซอิจิโร่จากความผิดพลาดทั้งหมดที่เขาทำซึ่งบรรดาคนในตระกูลคาตาบูจินะครับก็หลงเชื่อในสิ่งที่เซคิจิเนี่ยกล่อมแล้วก็พูดด่าตัวโซอิจิโร่ไปทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้ย้ายจากตระกูลสาขาหลักเนี่ยไปอยู่ตระกูลสาขารองที่นำโดยเซคิจินั่นเองโซอิจิโร่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่มีปัญญาพอจะรั้งอะไรไว้ได้นะครับในไม่ช้าธุรกิจทรัพย์สินและเงินทองทั้งหมดนะจึงได้ถูกส่งไปอยู่กับตระกูลสาขารองทั้งหมดเลยตระกูลสาขารองยึดทุกอย่างของโซอิจิโร่ไปจนเกลี้ยงเลยนะครับเหลือเพียงแค่คฤหาสน์ที่ดินแล้วก็ทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเซคิจิในช่วงเวลานั้นเนี่ยพูดให้มันง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเนี่ยล้างแค้นสำเร็จนะครับในสิ่งที่ทุกคนทำกับเขาว่าเขาเนี่ยเป็นไอ้ลูกเมียน้อยนะแต่คนที่ซวยที่สุดในเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนก็คืออุชิโอะนั่นเองนะเธอเนี่ยต้องทนทุกข์อยู่ในคฤหาสน์ที่อยู่กับสามีที่ไม่ได้รักเธอแถมยังต้องอยู่กับชิซุรุคนที่ตั้งท้องกับสามีของตัวเองอีกนะครับชีวิตที่ขมขื่นเนี่ยจึงทำให้อุชิโอะนะอยู่ที่นั่นจนกระทั่งเครียดมากเธอเครียดจนกระทั่งกลายมาเป็นปัญหาสะสม แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาทางจิตในที่สุด เธอเนี่ยเริ่มเอาแต่ใจไม่ค่อยทำงาน แถมยังคอยเหม่อลอยทั้งวัน บางทีจู่ๆเธอนั่งๆอยู่ดีเธอก็ร้องไห้ขึ้นมาซะอย่างนั้น แล้วก็ชอบทำร้ายตัวเองนะครับ โซอิจิโร่เนี่ยได้แต่โทษตัวเองนะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของเขานะที่ทำให้เรื่องราวของตระกูลคาตาบุจิยุ่งยากและวุ่นวายแบบนี้ เขาจึงได้พยายามที่จะคอยเอาใจอุชิโอะเท่าที่เขาพอจะทำได้นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยอุชิโอะอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าเธออยากจะกินลูกพลับนะครับโซอิจิโร่เนี่ยเขาก็เลยไปหาลูกพลับมานะแล้วก็ไปเอามีดทำครัวนะครับมาปอกให้กับอุชิโอะกิน แล้วปรากฏว่าตอนที่เขาปอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทิ้งทั้งมีดทำครัวทั้งลูกพลับเนี่ยไว้ในห้องกับอุชิโอะตามลำพังนะ แล้วพอเขาออกไปจากห้องได้สักพักเนี่ยเขาเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยตายแล้วเราลืมมีดไว้ในห้องแล้วอุชิโอะช่วงนี้จิตใจยังไม่ปกติอยู่เขาเลยรีบวิ่งกลับไปนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ทันแล้วนะเพราะว่าอุชิโอะเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่กลางห้องนะครับโดยที่ข้อมือซ้ายของเธอเนี่ยถูกเฉือนด้วยมีดของตัวเองนะครับจนเกือบขาดเลยทีเดียวเหตุการณ์เสียชีวิตของเธอในวันนั้นเนี่ยทำให้โซอิจิโร่นะครับโทษตัวเองทุกวันว่าเป็นความผิดของเขาเองที่ทำให้อูชิโอะเนี่ยจะต้องจบชีวิตของเธอหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกหลายเดือนนะครับจนกระทั่งชิซุรุเนี่ยได้คลอดลูกออกมานะครับซึ่งเด็กที่ออกมาเนี่ยเป็นฝาแฝดนะโดยที่แฝดคนพี่เนี่ยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีแต่ที่น่าแปลกก็คือแฝดคนน้องเนี่ยไม่มีมือซ้ายนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยวิทยาการทางการแพทย์นะและความรู้เกี่ยวกับด้านการแพทย์เนี่ยมันยังไม่เข้าถึงนะครับว่าไอการที่คนภายในครอบครัวเนี่ยจะมามีอะไรกันแล้วก็ออกมามีทายาทเนี่ยอาจจะทำให้เด็กเนี่ยพิการก็ได้อะไรแบบนี้นะมันยังไม่เข้าถึงนั่นจึงทำให้โซอิจิโร่นะครับคิดว่าเป็นคำสาปที่เกิดขึ้นจากอูชิโอะนะที่ทำให้ลูกของเขาเนี่ยไม่มีมือซ้ายเหมือนกับสาเหตุการเสียชีวิตที่เธอเฉือนข้อมือซ้ายของตัวเองจนเกือบขาดและทำให้เธอเสียชีวิตในวันนั้นเนี่ยทั้งหมดเป็นคำสาปของอูชิโอะนั่นคือสิ่งที่โซอิจิโร่เชื่อแบบนั้นนะครับเขาเนี่ยจึงได้ตัดสินใจพาลูกของตัวเองทั้งสองคนนะครับไปหาพระที่วัดแห่งหนึ่งโดยพระที่วัดแห่งนั้นนะครับได้แนะนำให้กับโซอิจิโร่เนี่ยตั้งชื่อลูกของเขาว่าอาซากับโมโมซึ่งอาซาเนี่ยแปลว่าป่านส่วนโมโมเนี่ยแปลว่าลูกท้อโดยที่ทั้งสองสิ่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องรางที่เอาไว้ปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายตามความเชื่อของศาสนานะครับโซอิจิโร่กลับมาบ้านเนี่ยจึงได้ตั้งชื่อลูกของเขาทั้งสองคนว่าอาซาตะกับโมโมตะจนกระทั่งต่อมาเด็กทั้งสองคนเนี่ยอายุได้สามขวบนะจู่ๆก็มีหญิงปริศนาคนนึงเนี่ยเธอเป็นหมอผีนะครับบุกมายังคฤหาสน์ของโซอิจิโร่เลยแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยชื่อรังเคียวเธอสัมผัสได้ว่าบ้านหลังนี้นะครับมีวิญญาณผู้หญิงที่เคียดแค้นกำลังจ้องจะเล่นงานคนในบ้านอยู่แล้วเธอก็บอกอีกว่าแสดงว่าน่าจะมีผู้หญิงเสียชีวิตภายในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนโซอิจิโร่ด้วยความตกใจนะครับว่าเธอเนี่ยรู้ได้ยังไง จึงได้เชื่อสิ่งที่เธอพูดมาทั้งหมดและยอมทำตามสิ่งที่รังเคียวเนี่ยบอกเขามาทั้งหมดทุกอย่างแถมยังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอูชิโอะให้กับรังเคียวฟังอีกด้วยรังเคียวเนี่ยจึงบอกว่าอูชิโอะเนี่ยไม่ได้เคียดแค้นเขากับลูกๆหรอกอูชิโอะเนี่ยเคียดแค้นเซคิจิน้องชายของเขาต่างหากที่ทำให้เธอเนี่ยจะต้องมามีชีวิตเป็นแบบนี้และตระกูลคาตาบุจิตกต่ำแบบนี้นะครับทำให้ความโกรธนั้นนะครับมันมากระทบลงที่โมโมตะทำให้เขาไม่มีมือซ้ายนั่นเองแถมเธอเนี่ยยังบอกอีกว่าถ้าไม่ได้แก้แค้นเซกิจิเนี่ยเธอจะมาเอาชีวิตของโมโมตะไปหลังจากนั้นรังเคียวนะครับก็ได้เขียนใส่กระดาษนะเป็นวิธีคลายความสาปของอูชิโอะให้กับโซอิจิโร่ไปทำตามนะครับโดยที่มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับว่าข้อแรกเนี่ยให้เลี้ยงดูโมโมตะนะครับในห้องที่แสงแดดส่องไม่ถึงข้อสองเนี่ยให้สร้างเรือนแยกจากคฤหาสน์แล้วก็ตั้งตู้พระที่เอาไว้บูชาอูชิโอะเมื่อโมโมตะอายุสิบขวบให้โมโมตะเนี่ยสังหารลูกของเซคิจิข้อสี่ก็คือหลังจากสังหารลูกของเซคิจิไปแล้วให้ตัดมือซ้ายแล้วก็มาถวายที่ตู้พระนี้นะครับข้อห้าให้อาสตะพี่ชายนะครับต้องคอยช่วยโมโมตะในฐานะผู้พิทักษ์แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือให้ประกอบพิธีทั้งหมดนี้นะครับจนกระทั่งโมโมตะเนี่ยอายุสิบสามถึงจะคลายคำสาปทั้งหมดของอูชิโอะได้ซึ่งอันนี้นี่เองแหละที่ถูกเรียกว่าพิธีบวงสรวงมือซ้ายและบันทึกนี้นะครับมันก็ถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งมาถึงที่มือของแม่ยูกิหรือว่าโยชิเอะนั่นเองนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะสงสัยนะใช่ไหมครับว่ารังเคียวคนนี้เนี่ยเธอเป็นใครมาจากไหนไอ้หมอผีคนนี้เนี่ยที่อยู่ดีๆก็มาตั้งคำถามนู่นนี่นั่นแล้วก็มาสั่งให้คนในบ้านทำอะไรแบบนี้อีกแท้จริงแล้วรังเคียวคนนี้นะครับเป็นญาติแท้ๆของเซคิจิที่อยู่ตระกูลฝั่งสาขารองนั่นเองโดยที่เซคิจิเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้นะครับมีภรรยาทั้งหมดห้าคนซึ่งรังเคียวคนนี้เนี่ยเป็นน้องสาวของภรรยาคนที่สองนะครับซึ่งเธอมีชื่อว่ามิยาโกะและทุกคนก็น่าจะสงสัยต่อใช่ไหมล่ะว่าแล้วทำไมมิยาโกะคนนี้เนี่ยถึงต้องมาออกอุบายอะไรประหลาดๆแบบนี้เพื่อให้สังหารคนในตระกูลสาขารองของตัวเองด้วยเหตุผลเนี่ยง่ายๆเลยก็คือว่าเธอต้องการที่จะตัดผู้สืบสกุลทั้งหมดนะครับเพื่อให้ลูกของพี่สาวตัวเองเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นผู้สืบสกุลตัวจริงเพราะว่าพี่สาวของตัวเองเนี่ยเป็นภรรยาคนที่สองถูกไหมครับถ้าบรรดาภรรยาทั้งหมดห้าคนเนี่ยมันก็จะต้องมีลูกออกมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าตัดทุกคนออกให้หมดเลยจนเหลือแต่ลูกของพี่สาวตัวเองเนี่ยนั่นก็จะทำให้ลูกของพี่สาวของเธอนะครับขึ้นมาเป็นผู้สืบสกุลตัวจริงนั่นเองซึ่งคนที่วางแผนเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คือภรรยาคนที่สองพี่สาวของมิยาโกะนั่นเองนะครับที่ได้ส่งให้มิยาโกะเนี่ยปลอมตัวมาเป็นรังเคียวหมอผีแล้วก็มาหลอกปั่นหัวให้โซอิจิโร่เนี่ยวางแผนฆาตกรรมลูกของเซคิจินั่นเองส่วนเรื่องที่ว่าทำไมถึงไม่ให้โซอิจิโร่เป็นคนลงมือทำเรื่องที่เลวร้ายแบบนี้เองล่ะภรรยาคนนั้นนะครับเขากลัวว่าถ้า โซอิจิโร่เนี่ยระหว่างที่ทำอยู่แล้วรู้สึกผิดที่ลงมือกับเด็กๆไปเนี่ยอาจจะสารภาพกับเซคิจิก็เป็นไปได้นะเธอก็เลยได้ให้อุบายเนี้ยไปให้ลูกของโซอิจิโร่ทำแทนเพราะถ้าลูกของโซอิจิโร่เป็นคนทำนะครับแน่นอนว่าโซอิจิโร่เนี่ยจะต้องช่วยปกปิดความลับเพื่อไม่ให้ลูกของตัวเองนะครับจะต้องถูกจับตัวไปอย่างแน่นอนจนกระทั่งเวลาต่อมานะครับพอเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันจึงส่งผลกระทบกับธุรกิจของตระกูลสาขารองของฝั่งเซคิจิอย่างรุนแรงนะครับจึงทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะหมดตัวไปทีละคนนะนั่นจึงส่งผลทำให้ลูกๆของเซคิจิเนี่ยกระจายไปอยู่ตามเมืองต่างๆนะครับแต่เรื่องราวพิธีบวงสรวงเนี่ยก็ยังถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นในตระกูลฝั่งสาขาหลักนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยโซอิจิโร่เนี่ยได้ฝากฝังเรื่องราวของพิธีการบวงสรวงมือซ้ายเนี่ยกับเด็กๆเป็นอย่างดีเลยนะเขาเนี่ยปลูกฝังให้มันเป็นกฎประจำตระกูลเลยทีเดียวนะครับกับเด็กๆทั้งหมดซึ่งเด็กๆจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะนอกจากอาซาตะโมโมตะและจริงๆแล้วเขาเนี่ยมีลูกกับชิซึรุอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องเขาคนนั้นเนี่ยก็คือชิเงฮารุซึ่งชิเงฮารุคนนี้ก็คือปู่แท้ๆของยูกินั่นเองนะครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ อี พี นี้นะนับว่าต้องบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยเข้มข้นมาจนมากมากๆแล้วนะเพราะว่า อี พี หน้านี้จะเป็นบทสรุปทั้งหมดของเรื่องราวที่ยาวนานของบ้านวิกลคนประหลาดและความลับทั้งหมดของตระกูลคาตาบุจิเพราะว่าใน อี พี นี้เนี่ยโอ้โหอย่างที่น้ำมันบอกไปนะว่าเรื่องราวเนี่ยพอมันเข้มข้นมันเฉลยทีละจุดทีละจุดเนี่ยก็สงสัยได้มากเลยว่าคนเขียนเนี่ยเขาคิดได้ยังไงเนาะเพราะว่าเรื่องราวตอนนี้เนี่ยมันบานปลายไปจนถึงมีพิธีบวงสรวงมือซ้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องไปดูกันต่อนะครับว่าใน อี พี หน้าเนี่ยเรื่องราวนี้มันจะจบลงยังไงและจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่สำคัญเนี่ยความลับทั้งหมดของตระกูลคาตาบุจิคืออะไรนะครับเราก็ต้องไปติดตามกันต่อเลยแต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับช่วยกดปุ่มติดตามให้กับ Diamond ด้วยนะครับแล้ว อี พี หน้าเนี่ยจะสนุกขนาดไหนเพื่อนๆต้องไปรอติดตามกันใน อี พี อวสานของบ้านวิกลคนประหลาดใน อี พี สิบ กันได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ